CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคก่อนเข้าไปในเกมนะเดี๋ยวผมจะ test ก่อนนะครับว่าถ้าเราปาดทั้งหมดเนี่ยเราจะดูดเลือดได้เท่าไหร่นะครับ ห้าตัว อย่างแรกเลยต้องลดเลือดก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าดูดเลือดเท่าไหร่อ่ะ ไอเทมที่ผมออกน่าจะประมาณนี้ครับดูดเลือดดาบแดงสองอันปาด ไปดิ สี่พันห้า สี่พันหก พระเจ้าที่มีไก่อาร์ standard นะครับสี่พันน่ะปาดละสี่พัน ปาดสองทีเท่าไหร่วะเก้าพันอ่ะเก้าพันบวกบวกนะครับเดี๋ยวเราลองตอนที่เราไม่มีไก่อาร์ standard มั่งดีกว่านะครับว่าเราจะดูดได้เท่าไหร่หรือว่าปะ passive เนี่ยมันติดไหมนะครับ เอา <laughs> โอ้ไม่ติดเกาะสะท้อนนี่ แล้วเกาะไฟอ๋อเกาะไฟนึกว่าเกาะถอนนี่ปาดหนึ่งทีนะครับและปาดครั้งที่สองปาด โอเคสามพันหนึ่งร้อยนะครับจากตอนแรกที่เราปาดเนี่ยมันทั้งหมดสี่พันห้า สี่พันหกเลยนะครับก็ บวกมาค่อนข้างแรง แรงเลยอ่ะไม่ใช่ค่อนข้างแรงคือแรงเลยนะครับกับการปาดหนึ่งทีนะถ้าเราปาดครั้งที่สองบอกเลยว่าคุ้มนะครับประมาณนี้ Maloch กับ passive ไกอาทำได้นะครับ มาดูกันว่า เราจะปาดได้ถึงห้าหรือเปล่านะครับแต่ แน่นอนยังไงก็ต้องได้ปาดสองนะครับ อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าปาดสองแค่สองก็คุ้มแล้วนะครับ มาดิ อันนี้ก็จะเป็นเซตลง rank ตามปกติของ Maloch ใน patch นี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น patch ก่อนหรือจะเป็น season ก่อนนะครับก็ปรับเปลี่ยนเป็น Maloch สายถึกแล้วก็มี damage กันหมดแล้ว เล่นเป็นสายแรงอยู่ยากนะครับ เล่นสายแรงอยู่ยาก ปาดเขาให้ ขอ อุ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เก้าร้อยครับโอ้แค่ปาดต้นเกมก็แรงแล้วแรงกว่าไอ้นี่เก้าร้อยเจ็ดร้อย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เริ่มปาดไม่เข้าโอ้โห stack มันแบบสามสองอะ นี่เหรอ ว้าย มันหลบได้อะครับแปลว่าเอลพริ้วจัด มาดิ สายปาดกับสายฟันอะ เต็มเต็ม stack ขึ้น stack ขึ้น อันตรายนะฮะจริง ผมรีวิว อาเลนสายเท้งไปแล้วนะครับ Maloch ไม่ปาดไม่ค่อยเข้าเลย วิแล้วเนี่ยกระโดดก่อนนะ ตันว่ะตัน <laughs> นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว วาร์ป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมเรายังไม่วาร์ปล่ะ ข้าน่ะ เกิดมาจาก ปีศาจอุ้ย อ้าวกูปาดไม่โดนอีกชิบหายแล้ว กูนึกว่ามันจะ flicker เข้าเข้าโอ้โหอ่านอนาคตเกิน อ๋อกด flicker กด flicker ได้มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ นั่นแน่โดดสวน นายโดดเราโดด อย่างนี้เรียบร้อยฮะ อ้าว โอ้โห มันหลบ ร้อยแปดสิบองศาเราไปได้ นี่ต้องบัฟให้ดาบยาวขึ้นละเกม ผมเปลี่ยนแดงไปครับเมื่อกี้เราพลาดนะ เซ็งเลยว่ะ ได้สักร้อยโกสองร้อยโก ปาดโอ้โหสวยๆครับ ตาชัย เออตาชัยมันจะดีไหมถ้าใช้ไก่อาอืม น่าสนใจดีนะเนี่ยมา โดดเลยละกันโอ้ stack เต็มแต่ว่า true damage นะสิ เกาะสีขาวเราไม่นับ อืม เราไม่นับความความคิดเห็นจากเกาะขาว เราไม่นับความคิดเห็นจากเกาะขาวนะครับ
ถูกโจมตี
ขาวนะดูดตาย skill สองมี damage นิดหน่อยนะครับ
กลับไปกันบ้านก่อน
ก็ จริงๆจริงๆจริงๆหรอจริงๆ ถ้าเป็นนักแข่งอ่ะเขาจะขึ้นดาบถึกนะเพื่อนๆดาบถึกก่อนเลยแล้วก็อาจจะหา ของมาเติมอย่างเช่น Knight Plate ชิ้นเล็กๆเข้ามาหรือว่าจะเป็น กันเวทสักสองร้อยโกนะครับกันเวทเริ่มต้นแรกเลยอะไรก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่เกมไปด้วยนะแต่ถ้าเรากดดันในเลนได้เป็นตัวที่แบบไม่แก้ Maloch มากนะครับ ดาบแดงไปเลยแต่แต่โดยล้วนแล้วถ้าเป็นปกติผมจะหยิบ Maloch แต่ละทีผมก็จะดูฝั่งตรงข้ามก่อนนะว่า มันเล่นเป็นตัวอะไรนะครับ เจอฟอร์เรนครับแน่นอนนะครับไปเล่นมูลาดดีกว่า <laughs> พูดกันตามตรงแล้วเจอเจอฟอร์เรนกูไปเล่นมูลาดดีกว่า ลงมาปาดและดู stack แบบนี้ปั่นให้ปั่นให้สองร้อยแปดสิบองศาแบบนี้ คันนี้ไหนไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่นะหลังหักไปแล้วไกอาผมเด้งมาทันทีอะ โอ้ไกอาผมมาทุนทันทันทีทันใด ทีว่า เลือดเต็ม นี่ไม่ใช่เลือดดำแล้วนี่คือเลือดเขียวมด X วี ทรี เช็คฟ้าหรือเปล่าเช็คฟ้าโอ้โหเช็คตรงนู้น แม่ เช็คหรือเปล่าพุ่มเนี้ย โอ้ยเอ้า เพื่อนไปอยู่ ตรงนี้ ลิกเตอร์มันอยู่แถวนี้ทำไมไม่เห็นว่าเราเอาไอ้นี่อยู่ เราไม่สนใจครับลิกเตอร์ไม่อยู่ในเลน ดูแล carry แบบนี้ อ่าละนะ โอ้โห ถ้าได้ปาดหนึ่งทีเมื่อกี้ก็ดูดได้นิดหน่อยนะครับ ว้าว ตุ้มโอ้ยทำไมกูตัน กูชนมันทำไมกูตันเอง ปั่น carry ก่อนนะตัวนั้นไม่ก่อนและก็อีคิกซี่ อีคิกซี่ ช่วยกูด้วย นะยังซ่านะ เรานี่ยังซ่านะครับฟิกดูดอายา อย่างนี้สีแล้วเลยอ่ะ ไปครับ อันนี้ครับผมว่านะเอาดาบปัก Desperate Duel มาผมคิดว่าน่าจะดูดเลือดแรงขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าแรงแรงขึ้นอยู่แล้วนะเพราะมันมี passive ของดาบปัก Desperate Duel ประมาณสิบ stack อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมว่านะ ผมว่าน่าจะแรงขึ้นนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแต่ว่า patch นี้มันต้องเล่นกับเดวิลน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะปาดครั้งแรกบางทีเราไม่ได้เก็บ stack ไงบางทีเรากระโดดเข้าไปเลยนะครับ เอาล่าครับล่า ออกล่าเจ้าชายเนี่ยชุดเท่ๆกับเวเลอร์พาร์ทนี่ เฮ้ยเสียตีครับ ช่วยไม่ได้เซฟิสมันมันเดินเปิดมา คิกซี่นี่ คิกซี่มันเล่นแบบไม่ดีว่ะแบบยืนหลังๆเลยอ่ะ มันไม่ค่อยแหลมนะครับปกติจะเจอคิกทรงคิกซี่แหลม ไปครับ อันนี้เรามีดาบแดงมีดาบถึกมีไกอานะครับ กูชนอ่ะแคลงแครี่อ่ะโอ้โหเจ้าตะปั๊บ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  นั่นแน่ <laughs> เออ ฟิกเกอร์ไปแล้วอึ๊บอึ๊บ คอมโบคอมโบคอมจ่อยเลยจังหวะนี้สตาร์วอร์ นายต้องไปเรียนรู้กับอานาคินก่อน หรือนายไม่เรียนรู้กับอานาคินฮึ่ง เข้าไปที่ดาร์ธเวเดอร์อย่างข้าซิ แรงแรง แต่เลือกที่จะไม่สู้ครับ เจ้าชายไปเลยพาร์ท แหม่เลยพาร์ท ข้างแล้วเออแปดร้อยแปดร้อย ฟิกเกอร์ยัดเข้าไปสองพันโอ้โห แต่ เอ่อผมว่าปาดทีเดียวก็โอเคนะมันมันก็มีเวของมันที่ให้ให้ได้ดูดเลือดนะครับเวหนึ่งต่อหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ถ้าแบบ ผมว่าสองตัวขึ้นไปน่าจะดีกว่าสำหรับถ้าเราออกไกอานะผมว่านะ แบบเนี้ยสองปุ๊บปั่นสองปั่นสอง หือ หือโอ้โหสามพันแล้ว ข้าน่ะ ไม่เกรงกลัวใคร ยกเว้นแต่ข้าโยนเอง ปีศาจม่วง ตอนนี้เรามีที่มันแรงขึ้นนะครับตอนแรกมันจะไม่ถึงสามพันใช่ไหมนี่ครับ ดิมดิมเอ้ยไม่ใช่ดิม ดักโอดินโอดินวิวเออคิดชื่อตั้งนาน นี่ห้า stack โอดินวิว อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับชิ้นสุดท้าย รู้สึกว่ายังถึกไม่พอก็ออกของแบบเกาะสะท้อน Shield of the Lost ได้นะครับแต่ผมอยากได้ damage เพิ่มก็เป็นดาบแดงอีกสักชิ้นไป อุ้ยแม่งไม่โดนว่ะตาเข ป่าหนึ่งทีครับแล้วเราค่อยโดด carry เลยไปจ้า ปะชะเอ้ย โง่โดนลาด โดนลาดวานง สามพัน สามพันก็ถือว่าแรงแล้วปาด carry ก็ขี้แตกแล้วบอกเลยโอ้โห ฟิกเกอร์โยกเข้ามาก่อนคุณจะกระโดดไม่ได้เพิ่งกระโดดได้นะวันนี้ปาดหนึ่งทีเรียบร้อยครับไกอาร์สแตนดูด อย่า อย่านะฉันจะสวน แม่เรียกมาตั้งนานไกอาร์สแตนดูด วันนี้ได้ดูดจริง และแม่งดูดแรงซะด้วย จริงๆผมว่ามันก็มีเกมเล่นของ Maloch นะครับเอ่อ ที่การแข่งเขาจบไปแล้วนะผมก็ไปย้อนดู Maloch มันได้ออกจากการแข่งเยอะอยู่นะครับ Maloch offlane เยอะอยู่นะครับ อืม แต่ถ้าใน rank มันปกติแล้ว สล็อตแบนมันน้อยพูดตามตรงครับสล็อตแบนมันมีแค่สาม สามส่วนมาตั้งนานแล้วฝั่งละสาม ที่ฮีโร่มันเพิ่มเข้ามาผมว่าน่าจะเพิ่มเป็นสี่สล็อตได้แล้ว meta มันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
แม่งสามสล็อตก็อย่างสามแม่งแม่งก็ buff ไอ้ตัวนู้นตัวนี้เก่งหรือว่า buff นู่น buff นี่ เพิ่มใหม่สล็อตไม่ตาย คนเล่นจะตายเอา <laughs> แบนแม่งแบนแบนเลยตัวเดิมๆ ไปที่ดาบแดงอ๋อ อย่างนี้ตันครับของตันเลย นี่ถือสองดาบแล้วนะ ดาบคู่อะคมแฝก อาคีสาดแสง กงจากนาราย รอครับรอไดรอได ไดเป็นได ไดเป็นได ไดไดอาน่าชิบหายแล้วโหแต่ปอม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 แตก พลิกมาก่อนครับมาเล่นกับเพื่อน มันรีเทเลสวยมากเลยผมปาดไม่เข้าแล้วปาดสอง จุบมั่วจุบมั่วจุบมั่ว เอาแล้ว เอาแล้วถึงจังหวะโยนเลย ว้าว เฮ้ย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 ชนมาเลยเพื่อน เดี๋ยวไปเหย่งว่านี่คือเหย่งยาวหรือเปล่าเหย่ ไม่กว่าจะรวมแม่งได้แต่ละทีคิกซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้นายไปก่อนเพื่อนนะทำไมนายนายได้กลับก่อนเพื่อนล่ะ ปกติแล้วคนเปิดมันต้องไม่ตายนะเว้ย กูดูในแข่งบ่อยคนเปิดมักจะไม่ตาย เช็คแช่แข็งครับ เหลือหกพันเหลือห้าพันและสี่พันสุดท้าย อืมเป็นทางหัวขาวครับตาชัยได้ได้ไป แต่ว่าไม่รอดแล้วนะครับเหลือคนเดียว ดูเพื่อนแล้วกันฮะ สวยตัวเดียว เรียบร้อยฮะ โย่ ประมาณนี้ครับก็ผมว่าปาดสองตัวขึ้นไปคุ้มนะครับแต่ถ้าในเวของหนึ่งหนึ่งก็ก็พอได้อยู่ เวแล้วพอได้แต่ถ้าสองตัวขึ้นไปคุ้มนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Maloch ใน patch ใหม่ที่ปรับมาเล่นกับไกอาให้สนุกขึ้นนะครับพวกของแท้งอ่ะพวกตัวแท้งมันชอบเล่นกันอยู่แล้วสำหรับไกอา standard เนาะเออแต่ว่าต้องมี cooldown นิดนึงไม่งั้นจะเล่นยากนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Maloch ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า มีทั้ง tank มีทั้ง damage แหละคราวนี้ครบเครื่อง patch เนี้ย